เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้กำหนดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งนายกสโมสรเจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแทนคนเดิมที่หมดวาระ จากพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุนและลูกจ้างประจำ ภายหลังปิดหีบในเวลา 11:30 น.คณะกรรมการได้เริ่มทำการนับคะแนนและสรุปผลเป็นดังนี้ ผู้สมัครหมายเลข 1 นายเจษฎา ภู่ระหงษ์ได้คะแนนเสียง 122 คะแนน ผู้สมัครหมายเลข 2 นายสมชายแก้วเกิดได้คะแนนเสียง 80 คะแนน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 244 คน มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนจำนวน 209 คน และไม่ประสงค์ลงคะแนนจำนวน 7 คนโดยผู้ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คือผู้สมัครหมายเลข 1 นายเจษฎา ภู่ระหงษ์